สวัสดีค่ะ แม่แม่เดย์มาแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้ว วันนี้แม่แม่เดย์มีอะไรนำเสนอ แตน มะนาวค่ะ มะนาว สามกิโลห้าสิบบาทมาแล้วนะคะ ช่วงนี้มะนาวถูกมากเลย แต่ทุกคนก็มีวิธีเก็บต่างกันนะคะ ของแม่แม่เดย์ก็มีวิธีเก็บ แบบนี้ละค่ะ แบบนี้ที่เห็นเห็นอยู่นี่นะคะ มัดเป็นถุงเอาถุงก๊อบแก๊บมัดเป็นลูกๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้แม่แม่เดย์จะมาทำพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ บางคนก็อาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะ ไม่เหมือนแม่แม่เดย์เดี๋ยวแม่แม่เดย์ขยับพื้นที่ก่อน ก็ง่ายๆเลยมีถุงก๊อบแก๊บหนึ่งใบนะคะ นี่หนังยางค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะคะ นี่ก็ใส่ไป แล้วก็ผูกเป็นลูกๆนะคะ ลูกใครลูกมันเลยนะคะ พูดถึงวิธีการเก็บมะนาวนะคะ แต่ละคนก็อาจจะแบบว่ามีหลายวิธีนะคะ เช่นบางคนก็ ห่อกระดาษนะคะ ห่อกระดาษไว้นะคะ ก็เหมือนผักใบทั่วไป เช่นอะไรอะผักใบก็ อะไรต้นหอมผักชี กะเพรานะคะ ที่ห่อกระดาษนะคะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็ เช่นเอาน้ำเอามะนาวเนี่ยค่ะ คั้น คั้นใส่ขวดไว้ใช่ไหมคะ เวลาเราทำแกง ทำต้มยำ ทำอะไรก็เอาออกมา ใช้ได้เลยสะดวกสบายไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ คั้นไว้นะคะ เวลาเราจะเอามาเราก็ตั้งข้างนอกไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ จนหมด จนหมด ช่องถุงอะค่ะ ทำไปเรื่อยๆ นะคะ แม่แม่เดย์ก็พูดถึงเนี่ยกับมะนาวนี่ก็ก็ก็กินมาตลอดอะนะคะ ไม่ใช่ว่าจะช่วงโควิดแล้วกำลังจะมา ฮิตอินเทรนไม่ใช่นะ แม่แม่ก็กินมาตลอดเวลาตอนเช้าเนี่ยกินเราเรากินกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ กาแฟสักแก้วนึงน้ำมะนาวแก้วนึงอุ่นๆนะคะ ประจวบเหมาะช่วงนี้พอดีเลยก็ได้เลยนะคะ แต่ละคนก็มีวิธีของใครของมันนะคะ แล้วแต่ไม่ต้องตามตามแม่แม่เดย์ก็ได้แต่แม่แม่เดย์ก็นำมาเสนอเนี่ยแหละ เพราะว่าเราทำแบบนี้นะคะ มีอะไรก็มาบอกกัน นี่ค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมคะ แค่นี้เราก็ทำแล้วก็เนี่ย ทำไปเลยนะคะสามกิโลห้าสิบบาทก็พูดถึงก็แป๊บเดียวก็หมดอะนะคะ แต่ว่าถ้าใครนี้แบบว่ากินกับแบบท้องท้องจะแบบว่าดีอยู่แล้วสุขภาพท้องดีกินแล้วมันจะถ่ายหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าบางคนท้องผูกก็ดีนะคะบางคนที่ว่าอุ๊ยกินเปรี้ยวแล้วแบบท้องไม่ดีถ่ายท้องก็ไม่จำเป็นต้องกินน้ำมะนาวก็ได้นะคะ เราก็ไปทำ แปลเป็นแบบว่าเออต้มยำยำที่ใส่มะนาวก็เหมือนเราได้กินมะนาวแล้วนะคะ แล้วแต่คน แล้วแต่คนนะคะ โอเคค่ะ คลิปแม่แม่เดย์วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามแม่แม่เดย์นะคะ ช่วยติดตามช่อง Chatcherr ด้วย subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ